เสียงผลพรำในคืนเดือนมืด คล้ายเสียงกระซิบของป่า ลมพัดใบไม้เสียดสีกันเป็นทำนองแปลกประหลาด หมู่บ้านท่าหลวงเงียบงัน มีเพียงเสียงน้ำฝนไหลตามรางไม้ และไก่ป่าที่ร้องเป็นพักๆในความมืด นัดเด็กชายวัย 13 วิ่งกลับบ้านตามทางดินที่เปียกเละ รองเท้าท่วมโคลนจนหนักอึ้ง ลมหายใจเขาแรงและขาดช่วม หลังจากเล่นน้ำฝนกับเพื่อนจนลืมเวลา ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มคำรามด้วยเสียงฟ้าร้องต่ำๆที่ฟังดูไม่ธรรมดา เขาวิ่งผ่านลานหมู่บ้าน แสงตะเกียงน้ำมันจากบ้านเพื่อนบ้านส่องลอดหน้าต่างเป็นริ้วๆ จู่ๆ เขารู้สึกขนลุกเหมือนมีใครจ้องมองจากความมืด เขาชะลอฝีเท้า ดวงตาจ้องไปที่ผนังบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ฝนที่สาดกระเซ็นทำให้เกิดเงาสะท้อนระยิบระยับ บนผนังนั้นมีเงาร่างสูงโปร่งสีเขียวหม่นเกาะนิ่งอย่างผิดธรรมชาติ เหมือนคนแต่ผิวเป็นกิ้งก่ายักษ์ หัวใจนัทเต้นแรง มันคืออะไร เขาพึมพำกับตัวเอง เงานั้นขยับช้าๆ ศีรษะผอมยาวหันมาทางเขา ดวงตาสีเหลืองอำพันส่องประกายวาบในความมืด และมุมปากมันโค้งขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มบางๆ ที่ไม่น่าไว้วางใจ นัทตะลึงงันชั่วขณะก่อนสติจะกลับมา เขาวิ่งสุดแรงไปยังบ้านของตัวเอง ประตูไม้เก่าปิดดังปัง ตามด้วยเสียงหัวใจของเด็กชายที่เต้นไม่เป็นสัม รุ่งเช้า หมู่บ้านท่าหลวงดูปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เด็กๆวิ่งเล่น ชาวบ้านออกไปทุ่งนา แต่ในใจนัทเต็มไปด้วยภาพเงาสีเขียวเมื่อคืน เขาลังเลจะเล่าให้เพื่อนฟัง เพราะกลัวจะถูกหัวเราะเยาะ ระหว่างเดินผ่านบ้านยายจันซึ่งเป็นเหมือนนักเล่าตำนานของหมู่บ้าน นัทสังเกตว่าดวงตายายจันจ้องเข้าอย่างรู้ทัน นัทเจ้ามีเรื่องในใจหรือเปล่า เสียงแหบพร่าเอ่ยถาม นัทยิ้มแห้งๆ ไม่มีหรอกครับยาย แต่ยายจันเพียงพยักหน้าเบาๆ และพูดเสียงต่ำจนแทบเป็นกระซิบ บางครั้งสิ่งที่เราเห็นในคืนฝนตก ไม่ใช่เงาเล่นตา นัทตัวชาไปทั้งราง ตอนบ่ายเขาพยายามถามเพื่อนๆว่าเคยเห็นอะไรแปลกๆไหม เพื่อนสองสามคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงหัวเราะประหลาดในคืนฝนพรำแต่คิดว่าเป็นเสียงลม นัทยิ่งรู้สึกหนักอึ้งในอก คืนนั้นฝนโปรยอีกครั้ง ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน นัทยืนมองผ่านหน้าต่างไม้ไผ่ เขาพยายามมองหาสีเขียวบนผนังบ้านอื่น แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งแวบหนึ่ง เขาเห็นเงาสีเขียวเล็กๆ คล้ายรอยมือเปียกอยู่บนหน้าต่างของเขาเอง ก่อนมันจะเลือนหายไป พร้อมสายฝน เช้าวันถัดมา นัทตัดสินใจไปหายายจันเขาเล่าเรื่องเงาสีเขียวและรอยมือให้ฟังจนหมด ยายจันถอนหายใจยาว ข้าแก่แล้ว แต่ข้ายังจำได้ หลายสิบปีก่อน เคยมีคนเห็นสิ่งนี้ มันคือแขตัวเขียว นัทงง แขตัวเขียวคืออะไรครับยาย ยายจันนั่งลงข้างเตาไฟ มือเหี่ยวย่นหยิบฟืนโยนใส่เปลวไฟ เธอหยุดเล็กน้อย ดวงตาลุกวาวในแสงไฟ คืนหนึ่ง พายุใหญ่พัดมา แขเห็นโอกาสโกง เขาทรยศเพื่อน ลอบหนีไปพร้อมสมบัติ ทิ้งพวกเขาท่ามกลางสัตว์ร้ายและลมพายุ ชาวบ้านสาปแช่งชื่อของเขา ยายจันลดเสียงลงแทบเป็นกระซิบ ฟ้าผ่าใส่เขากลางป่า ร่างเขากลายเป็นสีเขียวคล้ำ ผิวเปียกตลอดเวลา วิญญาณของเขาไม่เคยสงบ เขากลายเป็นแขตัวเขียว เฝ้าเตือนคนโลภทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะในคืนฝนพรำ นัทกลืนน้ำลาย แล้วผมถึงเห็นเขา บางทีเจ้าอาจมีสิ่งที่ยังไม่ได้แก้ไขในใจ หรือบางทีเขาแค่เตือนหมู่บ้าน ยายจันตอบ ข่าวลือเรื่องเงาแปลกๆ เริ่มแพร่ในหมู่บ้านหลังคืนนั้น มีคนบอกว่าของใช้ในบ้านย้ายตำแหน่งเอง บางคนตื่นมาเจอรอยเท้าเปียกสีเขียว ลากยาวเป็นพื้นดินแห้งๆ ใต้ถุนบ้าน เสียงหัวเราะเบาๆ คล้ายเสียงคนผสมเสียงลมดังในยามดึก ชาวบ้านเริ่มเอะใจว่า แขตัวเขียวกลับมาจริงๆ เด็กชายกลุ่มเดียวกับนัทคือเป้ ก้องและตั้มมารวมตัวกันที่ลานหมู่บ้าน นัทนายจริงจังเหรือ แค่กิ้งก่ามั้ง ก้องแกล้งหัวเราะ แต่แววตายังมีแววกลัว เป้พึมพำ เมื่อคืนของในบ้านฉันตกพื้นเปียกหมดทั้งที่บ้านแห้งสนิท ตั้มเสริม แม่ฉันได้ยินเสียงหัวเราะตอนตี 2ทั้งสี่มองหน้ากันอย่างเงียบๆ ความอยากรู้อยากเห็น ผสมความหวาดกลัวก่อตัวขึ้น พวกเขารู้ว่าความลับนี้กำลังท้าทาย
สายฝนยังคงโปรยปรายแม้ยามบ่าย ฟ้าที่หมู่บ้านท่าหลวงดูมัวหม่นกว่าทุกวัน ต้นไม้รอบหมู่บ้านสั่นไหวเหมือนถูกใครเขย่าอยู่ตลอดเวลา นัท เป้ ก้อง และตั้มนั่งรวมกันที่ศาลาไม้เก่าๆกลางหมู่บ้าน สายตาของแต่ละคนเต็มไปด้วยความลังเล เราจะทำยังไงดีล่ะ นัทเปิดประเด็น เมื่อคืนรอยเท้าบนดินมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ก้องยักไหล่แต่หลบตา บางทีอาจเป็นพวกผู้ใหญ่เล่นมุกหลอกเด็กก็ได้ เป้ขมวดคิ้ว แล้วเสียงหัวเราะที่แม่ฉันได้ยินล่ะ แม่ไม่ใช่คนชอบล้อเล่นนะ ตั้มเสริม ฉันคิดว่าคืนนี้เราควรไปดูที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ถ้าแขตัวเขียวมีจริง เราต้องรู้ ความเงียบเข้าครอบงำ พวกเขามองหน้ากันแล้วพยักหน้าอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว นัทใจเต้นแรง ส่วนหนึ่งคือความกลัว อีกส่วนคือความตื่นเต้นที่ได้เผชิญตำนานที่ยายจันเล่า เมื่อค่ำมา พวกเขาเตรียมไฟฉายเก่าๆ เชือกและผ้าคลุมฝน เดินฝ่าพื้นดินเปียก มุ่งสู่ป่าท้ายหมู่บ้าน พายุฟ้าแลบอยู่ไกลๆ ลมเย็นจัดจนต้องยกไหล่ขึ้นห่อไหล่ ป่าท้ายหมู่บ้านเป็นที่ที่ผู้ใหญ่เตือนเด็กๆไม่ให้เข้าไป เพราะมีบึงน้ำกว้างและต้นไม้ใหญ่ที่ดูน่าขนลุก เมื่อก้าวพ้นแนวไม้ไผ่ พวกเขาได้ยินเสียงน้ำหยดและเสียงจิ้งหรีดปนกับเสียงฝน เสียงหัวใจเต้นดังอยู่ในหู เป้หยุดเดินทันที เงียบๆ พวกนายได้ยินไหม ทุกคนหยุด เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆ คล้ายเสียงหัวเราะแผ่วๆ ผสมกับเสียงลม มันยาวและเย็นสันหลัง ก้องส่องไฟฉายไปรอบๆ ลำแสงสว่างวาบ จับต้องเงาต้นไม้ พวกเขามองเห็นรอยเปียกสีเขียวเป็นจ้ำๆบนพื้นดิน แปลกที่ฝนหยุดตกชั่วครู่ แต่รอยเหล่านั้นยังคงฉ่ำน้ำ พวกเขาตามรอยไปจนถึงบึงน้ำกว้าง บึงเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง นี่มันที่ที่ยายจันบอกแน่ๆ ตั้มกระซิบ ทันใดนั้น ผิวน้ำกลางบึงกระเพื่อมเบาๆเป็นวงกว้าง ทั้งสี่คนถอยหลังไปหนึ่งก้าว ลมแรงจนผ้าคลุมฝนสะบัด เสียงหัวเราะดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม คราวนี้มันฟังดูเหมือนเสียงของผู้ชายที่เคยเป็นมนุษย์ แต่ขมขื่น น้ำกลางบึงประทุขึ้นอย่างแรง เงาร่างสูงโปร่งสีเขียวหม่น พุ่งขึ้นจากผิวน้ำ ร่างของมันปกคลุมด้วยเกล็ดมันวาวสะท้อนแสงฟ้าแลบ ดวงตาสีเหลืองอำพันสว่างไสว รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้าที่ดูเหมือนคน แต่บิดเบี้ยวจนผิดรูป แขตัวเขียวปรากฏกายแล้ว นัทตัวแข็งทื่อ เป้แทบปล่อยไฟฉายร่วง ก้องกับตั้มถอยหลังช้าๆ แขตัวเขียวเอียงศีรษะช้าๆ แล้วส่งเสียงหัวเราะยาวราวกับเสียงน้ำไหล พวกเจ้ามาหาสมบัติ หรือมาทดลองใจตัวเอง เสียงของมันดังก้องในหูมากกว่าจะผ่านอากาศ พวกเราแค่อยากรู้เรื่องจริง นัทต่อเสียงสั่น แขตัวเขียวหัวเราะอีกครั้ง เสียงนั้นสั่นสะเทือนพื้นบึง จริงงั้นหรือ ความจริงมันไม่เคยใจดีกับใคร ทันใดนั้น ภาพหลอนปรากฏรอบบึง เป็นภาพอดีตที่ขมขื่น ชายหนุ่มในชุดนักล่ากำลังวิ่งหนีเพื่อนร่วมทางกลางพายุ เสียงตะโกนร้องเรียกขอความช่วยเหลือดังตามมา แขในร่างมนุษย์กำลังหัวเราะด้วยความโลภแล้วลื่นลม ฝาผ่าลงตรงหน้า ภาพตัดไป เหลือเพียงร่างสีเขียวที่ค่อยๆ จมลงในน้ำ ก้องปิดตาแน่น หยุดเถอะ เขาตะโกน แขตัวเขียวหยุดหัวเราะ ดวงตาหรี่ลง พวกเจ้ายังไม่เข้าใจ ความโลภเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะทำให้หมู่บ้านนี้ ถูกคำสาปอีกครั้ง พายุเริ่มโหมแรงขึ้น ฟ้าผ่าลงใกล้จนพื้นสะเทือน ตั้มจับแขนนัทแน่น เราต้องกลับหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ แต่ทันใดนั้น เสียงแตกก้องมาจากอีกฝั่งบึง เหมือนกิ่งไม้ใหญ่หัก เสียงน้ำแตกซ่าแข่งกับเสียงฟ้าแลบ พวกเขาเห็นรอยเปียกสีเขียวลากยาวไปทางหมู่บ้าน แขตัวเขียวจมหายไปในน้ำอีกครั้ง เหมือนไม่เคยมีตัวตน ทั้งสี่วิ่งกลับหมู่บ้านอย่างไม่คิดชีวิต ฝนเทกระหน่ำอีกครั้ง เมื่อถึงลานหมู่บ้าน ทุกคนหอบจนแทบล้ม นัทมองรอบๆ แต่หมู่บ้านดูปกติ มีเพียงแสงตะเกียงริบหรี่ตามบ้านต่างๆ อย่างไรก็ตาม บนพื้นดินหน้าศาลากลางหมู่บ้าน มีรอยเท้าเปียกสีเขียวลากยาวเข้าไปในหมู่บ้านชัดเจน เช้าวันต่อมา ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น เมื่อพบว่าของบางอย่างในบ้านหายไป และมีรอยมือสีเขียวบนประตูหลายบ้าน ยายจันเรียกประชุมชาวบ้านทันที เขากลับมาแล้ว เธอพูดเสียงเคร่ง แขตัวเขียวไม่ได้มาหลอกเล่นๆ เขามาเตือนหรือไม่ก็มาเอาคืน ผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้ว เอาคืนเรื่องอะไร ยายจันถอนหายใจ บางทีมีใครในหมู่บ้านนี้ทำสิ่งที่ไม่ควร บางทีมีใครคิดถึงสมบัติในป่าต้องห้ามอีกครั้ง ชาวบ้านพึมพำกันอย่างหวาดหวั่น บางคนยืนยันว่าได้ยินเสียงหัวเราะเมื่อคืน บางคนสาบานว่ารู้สึกเหมือนมีเงาสีเขียวเดินผ่านหน้าต่าง นัทกับเพื่อนๆมองหน้ากันโดยไม่พูดอะไร พวกเขารู้ว่า คืนนี้ แขตัวเขียวจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ เย็นวันถัดมา หมู่บ้านท่าหลวงถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศอึมครึมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฟ้าครึ้มตั้งแต่บ่ายโดยไม่มีฝนตก แต่ลมเย็นจัดพัดผ่านเหมือนป่ากำลังสูดหายใจ รอคอยบางสิ่ง เสียงเด็กๆเล่นกันหายไปหมด เหลือเพียงเสียงประตูบ้านไม้ปิดสนิท และเสียงไก่ขันเป็นระยะระยะ นัทกับเพื่อนทั้งสามนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านของเป้ สายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความวิตก เมื่อคืนรอยมือมันปรากฏบนประตูบ้านฉัน เบ้พูดเสียงสั่น พ่อแม่ฉันเริ่มถามแล้ว กองพยายามยิ้มกลบเกลื่อน บางทีแขตัวเขียวก็แค่หลอกให้กลัว แล้วก็จะหายไปเอง ไม่ ตั้มส่ายหน้า ยายจันพูดถูก เขามาเอาคืน นัทเงียบมานานก่อนเอ่ย บางทีหมู่บ้านเรามีใครทำอะไรที่ไม่ควรจริง ๆ ฉันจำได้ว่าเดือนก่อนลุงพงพูดถึงสมบัติในป่าต้องห้าม คืนนั้น ลุงพงชายวัยกลางคนที่เป็นนักล่าสัตว์มือฉนำกลับบ้านช้ากว่าปกติ เขายกถุงหนังเก่าๆที่หนักอึ้งขึ้นบ่า ดวงตาวาวโรจน์เมื่อไม่มีใครเห็น ลุงพงเคยได้ยินเรื่องสมบัติที่แขเคยขโมยมาหลายสิบปีก่อน และในความมืดเมื่อคืน เขาได้ลอบไปค้นหาในป่าต้องห้าม สิ่งที่พบคือกลองไม้เก่าแก่ปิดผนึกแน่น ที่มีกลิ่นอับชื้นของน้ำโบราณ เขาวางกล่องไม้บนโต๊ะไม้ในบ้านและยิ้มอย่างพอใจ ในที่สุดก็เป็นของข้า เสียงฟ้าแลบคำรามไกลๆ แต่ลุงพงไม่สนใจ กลางดึกขณะที่หมู่บ้านเงียบสนิท เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นใกล้กับบ้านลุงพง ตามด้วยเสียงน้ำหยดที่ไม่ควรมีในคืนไร้ฝน ลุงพงลืมตาตื่น เห็นรอยเปียกสีเขียว ลากยาวจากประตูเข้ามาถึงเตียงนอน กล่องไม้ที่วางอยู่กลับเปิดออกเองโดยไม่มีใครแตะต้อง ภายในไม่มีสมบัติใด มีเพียงผ้าขี้ริ้วเปียกชื้น และเศษเกล็ดสีเขียวที่ส่องแสงอ่อนๆ เงาร่างสูงโปร่งสีเขียวปรากฏตรงมุมห้อง แขตัวเขียว ยืนก้มศีรษะเล็กน้อยเหมือนยิ้มเย้ย สมบัติไม่ใช่ของเจ้า เสียงดังขึ้นในหัวลุงพง ลมเย็นจัดพัดผ่านจนเปลวไฟตะเกียงดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ลุงพงวิ่งหนีออกจากบ้านโดยไม่หันหลังกลับ ชาวบ้านที่ตื่นขึ้นเพราะเสียงตะโกน เห็นเขาวิ่งผ่านลานด้วยใบหน้าซีดเผือด เขากลับมา ลุงพงร้องก่อนจะสะดุดล้มลงในโคลน นัด เป้ ก้องและตั้มตื่นเพราะเสียงโกลาหล พวกเขารีบออกมาดูพร้อมชาวบ้านคนอื่น ยายจันยืนอยู่กลางฝูงชน ใบหน้าของเธอไม่แปลกใจเลย ข้าบอกแล้ว ความโลภจะเรียกเขากลับมา ผู้ใหญ่บ้านเริ่มสั่งให้ทุกคนรวมตัวกัน คืนนี้เราจะว่าเฝ้าหมู่บ้าน ไม่ให้ใครอยู่คนเดียว เขาประกาศ แต่ในใจของนัทเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเฝ้า พวกเขาต้องหาวิธีคืนสิ่งที่ลุงพงเอามา ในคืนนั้นเอง เด็กทั้งสี่ตัดสินใจทำสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่กล้าทำ พวกเขานำกล่องไม้เปียกน้ำที่ลุงพงโยนทิ้งไปแล้ว เดินฝ่าความมืดกลับไปยังบึงน้ำ ฝนโปรยบางอีกครั้ง ลมพัดเย็นจนหนาวสะท้าน เมื่อถึงบึง พวกเขาวางกล่องไว้กลางโขดหิน แล้วถอยหลัง นัทตะโกนเสียงสั่น แขตัวเขียว พวกเราเอามาคืนแล้ว สายน้ำเริ่มกระเพื่อม เงาสีเขียวลอยขึ้นจากผิวน้ำ ดวงตาสีเหลืองอำพันจับจ้องพวกเขา แขตัวเขียวก้าวขึ้นบกอย่างเงียบๆ เกล็ดบนร่างสะท้อนฟ้าแลบจนแสบตา มันก้มลงมองกล่องไม้ สายตาเหมือนกำลังอ่านความจริงที่ซ่อนอยู่ เสียงของมันดังในหัวพวกเขาพร้อมกัน สมบัติไม่ใช่ทองคำหรือกล่องไม้ สมบัติคือความไว้ใจที่ถูกหักหลาน เป้ก้มหน้า เราขอโทษแทนหมู่บ้าน แขตัวเขียวมองพวกเขานิ่งนาน ก่อนจะเอื้อมมือยาวๆมาสัมผัสผิวน้ำ วงเคลื่อนกระจายออกเป็นลวดลายประหลาด ทันใดนั้น ภาพหลอนปรากฏขึ้นรอบๆพวกเขาอีกครั้ง เป็นภาพแขในร่างมนุษย์ ยื่นมือไปช่วยเพื่อนที่กำลังจะตกเหวในคืนพายุ แต่สายตาของเขาในตอนนั้นกลับหันไปหาสมบัติแทนเพื่อน เพื่อนคนนั้นตกลงไปและตายต่อหน้าแข ภาคตัดไปเป็นแขในร่างวิญญาณที่ถูกฟ้าผ่าและจมลงในบึง น้ำตาของเขาผสมกับน้ำฝนจนกลายเป็นร่างสีเขียวที่สาปแช่งตัวเอง เมื่อภาพหายไป แขตัวเขียวพูดเสียงแผ่ว จำไว้ อย่าหักหลาน อย่าโลภจนลืมคนข้างๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบาครั้งสุดท้าย ดังขึ้นก่อนร่างสีเขียว จะค่อยๆ จมหายไปในบึง เหมือนหยดฝนที่ละลายไปกับผิวน้ำ เด็กทั้งสี่ยืนนิ่งอยู่นานจนฝนหยุดตก ในใจพวกเขามีทั้งความกลัวและความสงสารปนกันอยู่ รุ่งสาว หมู่บ้านกลับสว่างไสวเหมือนปกติ ฟ้าสีครามสดใส รอยมือสีเขียวและรอยเท้าเปียกหายไปหมด ลุงพงนั่งก้มหน้าอยู่ข้างศาลากลาง น้ำตาซึมออกมาขณะขอโทษทุกคน ยายจันเพียงยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า บางตำนานไม่ได้มีไว้กลัว แต่มาเตือนเราให้จำ นัดและเพื่อนๆ มองไปทางบึงน้ำที่อยู่ไกลสุดตา ฟ้าที่นั่นใสจนแทบมองเห็นก้นบึง แต่ในใจพวกเขายังได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ผสมกับสายลม เสียงของแขตัวเขียว ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนธรรมดา แต่ต้องสาปเพราะความโลภ
รุ่งอรุณวันใหม่ สาดแสงสีทองอ่อนลงบนหมู่บ้านท่าหลวง สายลมพัดเอากลิ่นดินชื้นหลังฝนกระจายไปทั่ว เสียงไก่ขันและเสียงหัวเราะของเด็กๆ เริ่มกลับคืน ชาวบ้านพากันออกมาจากบ้านทีละคน ใบหน้าเต็มไปด้วยความโล่งใจที่ไม่มีรอยมือสีเขียว หรือเสียงหัวเราะหลันหลอนอีก นัดเป้ก้องและตั้มเดินไปที่ศาลากลางหมู่บ้าน พบลุงพงนั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ใบหน้าซีดเผือด แต่ดูอ่อนแรงลงมาก เขายกมือไหว้ทุกคน ขอโทษ ฉันทำให้หมู่บ้านเดือดร้อน เสียงเขาสั่นเครือ ฉันคิดแค่สมบัติจะทำให้ครอบครัวสบาย แต่ฉันลืมไปว่าความโลภมันฆ่าแข และมันเกือบฆ่าพวกเรา ยายจันยืนอยู่ข้างๆ ใช้ไม้เท้าค้ำร่างที่เริ่มโค้งงอ ดวงตาเธอเปล่งประกายอบอุ่น การขอโทษสำคัญกว่าการแก้ตัว สมบัติจริง ๆ คือการอยู่ร่วมกันด้วยซื่อสัตย์ เธอหันไปมองเด็กทั้งสี่ พวกเจ้าได้เห็นสิ่งที่ผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าเผชิญ จำไว้ ตำนานมีชีวิตเพราะหัวใจคน วันนั้นทั้งหมู่บ้านช่วยกันเก็บกวาดซากกล่องไม้ และสิ่งของที่เปียกชื้น พวกเขาตกลงกันว่าจะไม่พูดถึงสมบัติในป่าต้องห้ามอีก และจะดูแลป่ารอบหมู่บ้านไม่ให้ถูกทำลาย เด็กๆถูกห้ามเข้าใกล้บึงน้ำคนเดียว แต่ในใจพวกนัดกลับไม่รู้สึกหวาดกลัวเหมือนเดิมอีก พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครสักคนเฝ้ามองอยู่ ไม่ใช่ในฐานะภัยคุกคาม แต่ในฐานะผู้พิทักษ์ คืนนั้น ฟ้าใสจนมองเห็นดวงดาวนับพัน นัดตื่นขึ้นมากลางดึก เขาออกมายืนที่ระเบียงไม้ เสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเป็นเพลงกล่อมเบาๆในความเงียบ ในความเงียบนั้น เขาเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะอ่อนโยนปนเสียงลม ไม่ใช่เสียงเยาะเย้ยอีก แต่เป็นเสียงที่เหมือนกำลังขอบคุณ นัดพึมพำเบาๆ แขตัวเขียว ฉันสัญญาเราจะไม่ลืม ถ้าบึงน้ำยามค่ำคืนฉายชัดในหัวเขา ผิวน้ำสงบเหมือนกระจก ใต้ผิวนั้นอาจมีวิญญาณหนึ่ง ที่หลับไหลอย่างสงบ รอใต้วันที่ใครบางคนจะเรียนรู้บทเรียนเดียวกันอีกครั้ง หลายปีผ่านไป หมู่บ้านท่าหลวงกลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนเล่าตำนานแขตัวเขียวให้เด็กๆฟังก่อนนอน ทุกครั้งที่ฝนตกในคืนมืดเดือน เสียงหัวเราะเบาๆจะลอยมาตามลม เป็นการเตือนว่าความโลภและการหักหลัง คือสิ่งที่ทำลายทุกสิ่งได้เร็วที่สุด เป้ก้องตั้มและนัทเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่รักและเคารพกันเหมือนพี่น้อง พวกเขาไม่เคยลืมรอยเท้าเปียกสีเขียว หรือเกล็ดนิลที่สะท้อนฟ้าแลบในคืนนั้น และทุกครั้งที่พายุฤดูฝนพัดผ่าน พวกเขาจะมองไปทางบึงน้ำแล้วยกมือไหว้เงียบๆเหมือนกำลังขอบคุณ ค่ำคืนหนึ่งในอนาคต เมื่อเด็กๆรุ่นใหม่เริ่มสงสัย และซุบซิบถึงสมบัติในป่าต้องห้าม เป้ในวัยชราจะเดินไปยืนที่ลานหมู่บ้าน เขาจะเล่าด้วยเสียงแผ่ว แต่นุ่มนวลว่า สมัยฉันยังเด็ก ฉันได้เห็นแขตัวเขียวกับตา เสียงหัวเราะเบาๆจากสายลมอาจแทรกขึ้นมาในขณะนั้น เด็กๆจะเงียบฟังด้วยตาลุกวาว บางคนอาจยิ้ม บางคนอาจตัวสั่น แต่ทุกคนจะจำไปชั่วชีวิตว่า ตำนานไม่ได้ตายไปกับเวลา ตำนานอยู่ในหัวใจคนที่เรียนรู้จากมัน ในความมืดที่ปกคลุมหมู่บ้าน เสียงหัวเราะนั้นยังคงลอยอยู่เหมือนสายลมที่พัดผ่านต้นไม้ เบาแต่ชัดพอที่ทำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึกเย็นสันหลังเล็กน้อย และอุ่นหัวใจในเวลาเดียวกัน แขตัวเขียวไม่ได้เป็นแค่เงาหลอน เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน เป็นคำเตือนที่ไม่เคยเก่า และเป็นความทรงจำของเด็กสี่คน ที่เคยยืนตัวสั่นริมบึงน้ำในคืนพายุใหญ่ และกลับมาพร้อมกับหัวใจที่กล้าหาญและอ่อนโยนมากขึ้น